สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในวันจันทร์นะครับวันนี้ ตรงกับวันสงกรานต์นะครับ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งสงกรานต์ปีนี้นะครับ เมืองไทยไม่ได้จัดอะไรเลยนะครับเพราะ โควิด สิบเก้า มันมารบกวนพวกเรานะครับทำให้การ ดำเนินชีวิตของเราวิถีชีวิตดำเนินชีวิตของเราเปลี่ยนไปวิถีในการดำเนินชีวิตเปลี่ยนไปนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ เช้านี้ก็ ลุกออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เมื่อวาน ว่างเว้นไปสักหนึ่งวันนะครับ เดินออกกำลังกายตั้งแต่หกโมงเช้าครับวันนี้ตื่นสายนิดหน่อยนะครับ เดินวันนี้ไม่ไม่สร้างสถิติแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ สร้างสถิติแล้วปวดน่องครับ <laughs> วันนี้ก็เดินแค่สิบรอบนะครับ สามสิบห้านาทีนะครับ รวมๆสองกิโลแปดนะฮะ สองจุดแปดสาม กิโลนะครับ ก็พูดคุยกันนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมในวันสงกรานต์ด้วยเช่นกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยให้ว่าอย่างนั้นนะครับ สิบสาม เมษายนนะครับ ตรงกับวันจันทร์ ซึ่งถ้าโควิด สิบเก้า ไม่มารบกวนประเทศไทยครับ พวกเราก็คงจะเดินทางกลับภูมิลำเนา ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ คุณผู้ชมครับ ณ วันนี้ก็คงจะใช้การโทรศัพท์ อ่านะครับ หรือไม่ก็ สติกเกอร์ไลน์นะครับ ในการที่จะสาดน้ำผ่านไลน์ว่างั้นนะครับ <laughs> ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อช่วงเช้าหลังจากเดินเสร็จผมก็เห็นแมวผมนะครับ เขากำลัง ดื่มน้ำ คุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับว่าแมวเขาดื่มน้ำนานมากๆนะครับ เป็นนาทีเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นเขาดื่มมาแล้วนะครับ แต่ผมแอบเอากล้องไปถ่ายตอนที่เขา พักครึ่งนะครับ แล้วผมก็ถ่ายต่อเนื่องนะครับ เจ้าตัวอ้วนนั่นชื่อทองดำนะครับ ส่วนตัวท้ายตัวที่อยู่ เกาะอยู่บนขอบบ่อเนี่ยนะครับ ก็ชื่อเจ้าทองสร้อยนะครับ เมื่อคืนหนีกลับหนีไปเที่ยวที่อื่น <laughs> ไม่ได้นอนในบ้านนะครับ ก็ยังไงก็วันสงกรานต์นะครับ ผมในช่อง พีพัทยา Channel ก็ อยากจะ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ที่รับชม ในช่อง พีพัทยา Channel จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงสำคัญมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงเพื่อมี แรงเพื่อมีภูมิในการต้านทานโรคโควิด สิบเก้า นะครับ มีสุขภาพแข็งแรงยังไม่พอนะครับ สุขภาพจิตก็ต้องดีด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ อย่า อย่าท้อแท้นะครับ คิดว่ามันมาเดี๋ยวมันก็ไปนะครับ แต่สิ่งสำคัญ เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะขับไล่มันให้ไปจากเมืองไทยโดยไวนะครับ เราจะได้กลับมาดำเนินชีวิตวิถีชีวิตของเราอย่างปกติสุขนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สวัสดีนะครับ